สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาเกาะติดคู่มวยในศึก ONE 168 นะครับที่อเมริกาในเดือน 9 วันเสาร์ที่ 7 กันยายนนะครับจะเป็นศึกใหญ่ที่มีการวางแผนล่วงหน้ามาหลายเดือนมากๆ ประกาศไฟต์กันตั้งแต่เดือนมีนาคมเลยนะฮะแล้วก็มีเวลาเหลืออีกเยอะมาก โดยคู่สแตมนะครับก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอนแล้วล่ะเพราะว่าบาดเจ็บทำให้คู่เอกเนี่ยจากที่สแตมจะเจอกับซงจิงหนานเนี่ยอาจจะมีการดันคู่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะครับที่จะป้องกันแชมป์กับซุปเปอร์เล็กในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทขึ้นมาเป็นคู่เอก main event แทน ความสำคัญที่น่าสนใจนะครับไฟต์นี้มีมากมายหลายอย่างนะครับก็มีทั้งซุปเปอร์เล็กเคยชนะโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มาก่อนก็คือชกกันในรายการอื่นนะครับก่อนที่จะมาศึก ONE Championship ซุปเปอร์เล็กขึ้นรุ่นมาแบนตัมเวทจะไหวไหม แล้วถ้าเกิดได้แชมป์แบนตัมเวทขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ยาวเลยไหมหรือว่าจะขึ้นขึ้นลงลงฟลายเวทแบนตัมเวทไหม หรือแม้กระทั่งในมุมมองที่ว่าถ้าเกิดแฮกเกอร์ตี้ชนะซุปเปอร์เล็กมาได้เนี่ยจะเจอกับใครเป็นรายต่อไปดี และวันนี้นะครับแอดมินจะมาโม้เมาส์มอยให้ฟังเนี่ยก็เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวสักพักหนึ่งแล้วนะครับจากฝั่งของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ เพราะว่าช่อง YouTube โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยมีการทำคลิปออกมาเป็นตอนๆออกมาก็มีการตั้งชื่อเพื่อเรียกความน่าสนใจแล้วก็ตรงตัวดีด้วยนะนั่นก็คือ Road to Super Leg เส้นทางไปสู่ Super Leg ก็คือเรื่องราวเส้นทางในระหว่างนี้นะครับก่อนที่จะไปชกกับซุปเปอร์เล็กเขามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างนั่นแหละเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า Road to One Road to UFC ก็เป็นชื่อรายการให้นักมวยได้ไต่เต้าไปสู่จุดหมายปลายทาง แต่อันนี้ Road to Super Leg นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการมองซุปเปอร์เล็กที่เขามองในลักษณะของว่าซุปเปอร์เล็กนั้นเป็นโจทย์ใหญ่มากๆซุปเปอร์เล็กเป็นหัวโจกมวยไทยแล้วก็เคยชนะเข้ามาด้วยซุปเปอร์เล็กเป็นคนที่ชนะหลายๆคนในศึก ONE Championship นะครับเช่นรถถังหรือว่าทาเครุซุปเปอร์เล็กเป็นอภิมหา last boss อีกคนหนึ่งในสายตาของเขานั่นแหละดังนั้นคลิป Road to Super Leg เนี่ยก็มีการโพสต์ EP 1 ไปแล้วนะครับเมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ก่อน เนื้อหาก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวการเตรียมตัวของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ไปเรื่อยๆนะฮะไปจนกว่าที่จะมีการชกกับซุปเปอร์เล็กในเดือน 9 โดยในตอนที่ 1 เนี่ยเขาก็เอาตั้งแต่แหกขี้ตาตื่นนอนขึ้นมานะครับอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันยันตอกไข่ทำไข่ดาวขนมปังอะไรต่างๆละเอียดยิบอะจากนั้นก็เป็นบรรยากาศการซ้อมนะครับมีทั้งเบาๆไปจนถึงขนาดหนักๆแล้วก็ชีวิตส่วนตัวอื่นๆของเขานะครับตัดผมเพร่าเสริมความหล่อ ไปออกรายการต่างๆที่ตอนนี้เขาก็ดังขึ้นเรื่อยๆที่อังกฤษนะครับก็มีออกรายการทีวีแล้วก็ออกช่องต่างๆในโซเชียลเยอะขึ้นแล้วก็ยังมีไปเจอเพื่อนๆไปเจอคนดังคนอื่นๆบ้างนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่หรอก ไอ้ที่มันน่าสนใจก็คือจากนั้นนะครับเขาก็มานั่งดูมือถือกับทางเทรนเนอร์ไม่ใช่ว่ามีคนอื่นส่งคลิปหลุดที่ดังหรือว่าส่งคลิปโป๊เข้าไลน์กลุ่มแล้วก็แฮกเกอร์ตี้กับเทรนเนอร์มานั่งสุมหัวดูคลิปโป๊กันนะ แต่ว่าเป็นการดูคลิปการชกของซุปเปอร์เล็กในศึก ONE Championship ที่ผ่านมานั่นเอง โดยคลิปที่เขาดูแล้วก็ถ่ายกล้องออกมาให้เราได้เห็นเนี่ยก็เป็นไฟท์ที่เจอกับรถถังนะครับ แฮกเกอร์ตี้กับเทรนเนอร์คู่ใจเนี่ยก็สนใจใคร่รู้ลีลารุกรับของซุปเปอร์เล็ก ก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่าแบบนั้นแบบนี้เราน่าจะเน้นตรงไหนทำอย่างไร ซึ่งเขาก็คงดูคลิปทั้งหมดทุกไฟท์ของซุปเปอร์เล็กนั่นแหละ คงไม่ใช่เฉพาะไฟท์ที่เจอกับรถถังอย่างเดียวหรอก จากที่ดูคลิปเสร็จนะครับแฮกเกอร์ตี้ก็มาซ้อมแล้วก็จากที่เขาตัดมาให้ลงให้ดูใน EP 1เนี่ย ก็น่าสนใจมากๆนะครับเขามีหมัดซ้ายตัดลำตัวแบบแรงๆเลย ก็เรียกได้ว่าอะไรเดีย เป็นหมัดฮุกที่สี่ข้างชายโครงหรอแบบคือแบบเจตนาเน้นแบบหนักๆเลยอ่ะ เขาไม่ต้องมีแต่งจังหวะ 1-2 อะไรมาก่อนนะครับจู่ๆมันก็บิดลำตัวสวิงต่อยตัดลำตัวแบบแรงๆ ซึ่งในคลิปที่เขาโพสต์นี้นะครับผมไล่ดูก็มีอยู่ประมาณ 2-3 จังหวะนะครับก็เอาแบบที่เน้นๆเลยนะในคลิปนี้ก็นาทีที่ 4.24 กับนาทีที่ 7.52 เป็นจังหวะแบบที่ว่าอาจจะเล่นทีเผลอลำตัวนะครับผมก็รู้สึกเอ๊ะหรือว่าอุ๊ยขึ้นมาเลยนะครับแหมมันดูแล้วมันลงล็อกโบ๊ะบะเข้ากันกับบริเวณสีข้างชายโครงของซุปเปอร์เล็กที่เกิดอาการจุกจากการที่โดนทาเครุเตะเข้าไปนะครับก่อนที่จะเข้าไปรัวหมัดเป็นชุดๆซึ่งผมก็เคยทำคลิปอธิบายทุกจังหวะการโดนแล้วก็การป้องกันตัวของซุปเปอร์เล็กออกมาแล้วนะครับแล้วในคลิปนั้นนะครับผมอธิบายจุดเริ่มต้นการจุกของซุปเปอร์เล็กผิดพลาดไปนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวกดไปตามดูย้อนหลังกันได้นะเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ในท้ายคลิปนี้ อันไหนที่อธิบายผิดไปก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่าจากจังหวะนั้นเป็นต้นมานะครับอันไหนที่มันเน้นขึ้นตัวเลขสถิติอะไรต่างๆที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นของดีเลยนะทำแบบละเอียดให้ดูแล้ว เอาล่ะกลับมาที่เรื่องหมัดตัดลำตัวของแฮกเกอร์ตี้อีกทีนะครับมันช่างเหมาะเจาะกับซุปเปอร์เล็กอะไรอย่างนี้ที่โดนทาเครุ ซึ่งการชกซ้อมต่อยลำตัวแบบนี้นะครับผมย้อนไปดูคลิปเก่าๆของเขามันก็มีอยู่นะไอ้ท่าแบบเนี้ย แต่มันดูแล้วมันไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะมันต่างจากคลิปนี้อ่ะ ซึ่งมันอาจจะบังเอิญก็ได้ แต่ถ้าเกิดสมมติมันไม่ใช่การบังเอิญนะครับนั่นหมายถึงว่าแฮกเกอร์ตี้เนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้จุดอ่อนของซุปเปอร์เล็กแล้ว แล้วถ้าเกิดในเดือน 9 ที่เจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับอยู่ดีๆหมัดนี้ถ้าเกิดมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยแบบไม่มีบอกกล่าวมาก่อนก็อาจจะมาจากสเต็ปการซ้อมในคลิปนี้แหละ แล้วจากนั้นถ้าเกิดซุปเปอร์เล็กจุกขึ้นมาเนี่ย คอมโบถัดไปอาจจะรัวๆมีประสิทธิภาพดีกว่าทาเครุก็เป็นไปได้ แล้วยิ่งนวมแบบกติกามวยไทยด้วยนะโอ้โหเรียกว่าต่อยหนักๆต่อยผ่ากาดเข้าไปได้อะมันป้องกันยากกว่านวมมวยปกติอีกอะ เรื่องราวใน Road to Super เล็กนะครับก็จะมีอีกหลาย EP จากนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเขาทำการบ้านมันอย่างจริงจังเลย แล้วก็แบ่งปันเล่าออกมาเป็นคลิปให้แฟนคลับของเขาดูแบบเพลินๆแต่ว่ามันจะเป็นดาบสองคมเป็นการเผยไตของตัวเองให้รู้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าจะมีลับลวงพรางมีหลุมพรางมีซุกซ่อนสุดลับหรือว่ากลเม็ดเด็ดพลายมีสูตรยาผีบอกอังกฤษ มีท่าไม้ตายลับในตำนานเก็บไว้เป็นความลับอีกขั้นหนึ่งหรือเปล่ายังไม่เผยแพร่ออกมาอันนี้ก็คาดเดาดูกันเอง จากนั้นกลับมาดูซุปเปอร์เล็กกันบ้างนะครับในขณะที่โจนาธานแฮกเกอร์ตี้มุ่งมั่นกับเส้นทาง Road to ซุปเปอร์เล็ก แต่ซุปเปอร์เล็กในขณะนี้นะครับยังอยู่ที่ Road to ซุปเปอร์ก้อง ก็ตามโปรแกรมนะครับ ONE ลุมพินี 68 วันที่ 28 มิถุนายนซุปเปอร์เล็กยังสาละวนกับรุ่นฟลายเวทอยู่นะครับ ตามโปรแกรมก็จะเจอกับก้องธรณี พูดง่ายๆก็คือไฟต์สิ้นเดือน 6 เจอก้องธรณี น้ำหนักตัวฟลายเวท จากนั้นจะมีเวลาเดือน 7 เดือน 8 นะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีการพักฟื้นแล้วก็ทบทวนการบ้าน การทำน้ำหนักตัวขึ้นไปในรุ่นแบนตัมเวท ต้นเดือน 9 ก็จะชกแล้วแหละ วันเสาร์ที่ 7 กันยายน แล้วก็น่าจะออกเดินทางจากไทยไปแบบเนิ่นๆนะครับ อาจจะกลางเดือน 8 หรือว่าไปปลายเดือน 8 นะ อันนี้ผมคาดเดา เพราะว่าเขาก็ต้องเจียดเวลาไปทำกิจกรรมการแถลงข่าวอะไรต่างๆของศึก ONE ที่นู่นด้วยก่อนวันชก ดังนั้นเวลาในการทำการบ้านแบบเต็มตัวเนี่ยจะแตกต่างกับแฮกเกอร์ตี้ลิบลับเลยอ่ะ ซึ่งก็ต้องวงเล็บบอกไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดแฮกเกอร์ตี้มันไม่มีไฟต์อะไรมาคั่นกลางระหว่างนี้นะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าซุปเปอร์เล็กทำน้ำหนักรุ่นแบนตัมเวทเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับสบายๆเลย ไม่ต้องลดลงมามากหนักหน่วงในรุ่นฟลายเวทแต่ว่า speed ความเร็วอะไรต่างๆ จะเหมือนเดิมไหม การจำลองสถานการณ์ถ้าเกิดเจอมวยแบนตัมเวทจริงๆ แล้วก็ตัวเองอยู่ในน้ำหนักแบนตัมเวทจริงๆเนี่ยมันไม่มีไฟต์ให้ทดลองก่อนหน้า แถมเวลาทำการบ้านโค้งสุดท้ายเนี่ยเวลาประมาณ 2 เดือนตรงนี้นะครับกับไฟต์สำคัญ นักมวยที่เจอนี่ก็ระดับตัวท็อปเบอร์ตอง เวลามันเหลือน้อยไปหรือเปล่านะครับ แฟนมวยก็ต้องพิจารณาเอาเอง และถ้าเกิดเอาตามที่แฮกเกอร์ตี้กำลังพยายามทำการบ้าน แกะฟอร์มการชก แกะสิ่งที่ซุปเปอร์เล็กทำหรือว่าป้องกันตัวตามสัญชาตญาณอัตโนมัติ จากคลิปที่เขากำลังไล่ดูอยู่เนี่ย นั่นก็หมายถึงแฮกเกอร์ตี้พยายามที่จะเรียนรู้ หาจังหวะจะโคนตรงนี้ของซุปเปอร์เล็กทั้งหมดให้แตกฉานนะฮะจำให้ขึ้นใจมากที่สุด เป็นสิ่งที่เขาพร้อมที่จะตอบสนองทำบนเวที ถ้าเกิดมันเกิดสถานการณ์นั้นๆขึ้นมา ซึ่งผมก็ขอคาดการณ์ไว้ด้วยนะครับว่าคลิปการซ้อมของแฮกเกอร์ตี้ที่เปิดเผยออกมาแบบนี้นะครับ ทางทีมงานแล้วก็ซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็น่าจะรู้แหละ ต่อให้ไม่ทำคลิปบอกออกมาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่านักมวยฝั่งเขาเนี่ยก็มีทีมงาน scout มีการไล่ดูคลิปดูฟอร์มย้อนหลังนะครับ สมัยนี้มันหาดูไม่ยาก จะดูให้ตาแฉะก็ดูไปเถอะนะครับ ไอ้2เดือนตรงนี้ของซุปเปอร์เล็กเนี่ย มันไม่แน่นะครับ มันอาจจะมีสูตรเด็ดใหม่ ผสมผสานกลมกล่อมเอาแบบที่ว่าแฮกเกอร์ตี้คาดไม่ถึง จะเป็นรูปแบบที่ซุปเปอร์เล็กอาจจะมาแบบใหม่ที่ไม่เหมือนที่เขาเก็งข้อสอบเอาไว้อะมันก็เป็นไปได้ เจอบนเวทีอีกทีนึงอาจจะงงเป็นไก่ตาแตกเลย กดสูตรออกไม่ออกก็เดี๋ยวค่อยดูบนเวทีละกัน เอาล่ะนี่ก็เป็นคลิปเรื่องราวในวันนี้นะครับที่แฮกเกอร์ตี้มีความเคลื่อนไหวแล้ว กว่าจะถึงเดือน 9 นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีอีกหลาย EP โพสต์ออกมาซุปเปอร์เล็กฝั่งเราก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปอะไรแนวๆนี้นะ แต่ถ้าเกิดชกกันแล้วสมมุติว่าซุปเปอร์เล็กเอาชนะแฮกเกอร์ตี้ขึ้นมานะครับ โชว์ฟอร์มแบบเทพๆ สเต็ปเทวดา เวลาก็น้อยก็สอยเองลงได้ กระชากแชมป์มวยไทยแบนตัมเวทมาครองได้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นคำตอบแบบนิ่มๆให้แฮกเกอร์ตี้เองนะครับว่า Road to ซุปเปอร์เล็กเนี่ย มึงจะเสียเวลาทำไปเพื่อ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ